สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คน
โอ้ย
มามามื้อนี้ร่วมสามสาวเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้วันเกิดยายไพวัน
ใช่
ยายไพวันเฒ่าแล้วยายไพวัน 50มื้อนี้เฒ่าแล้วมื้อนี้เพิ่นนุ่งตันจดเพิ่นนุ่งเบิ่ง 50
50 แล้ว มาเขากลัวแพ้พี่
เออเบิ่งเห็นบ่
เห็นพี่ใส่ปุ๊บเขากรี๊ดไปเปลี่ยนชุดเลย
50
เออ
50ยังแจ๋วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้ยหมดแห้งแล้ว
อืม
อันนั้นคือลูกสาวพี่น้องมาบ้านลูกสาวอีกแล้ว
เออ
เออวันนี้มาเที่ยวบ้านลูกบ้านหลาน
ใช่
มื้อนี้
มาลูกเนี่ยดูสิโหเลิศเลย
มื้อนี้เซอร์ไพรส์ยายวันดีกับยายนั่น
เออแทนที่เราจะมาเซอร์ไพรส์เขา
เซอร์ไพรส์เออเซอร์ไพรส์
เขากับเซอร์ไพรส์เรา
ไปนั่งกินอาหารเลยนั่งกินอาหารเลย
อ้าววาเนซ่ามาเอาของเหรอโอ้โห นี่ดูสิคะวันเกิดเขาเลี้ยงอย่างนี้นะคะ
เซอร์ไพรส์ป้านัน
อืมเซอร์ไพรส์มากค่ะป้านันจะมาเซอร์ไพรส์เขาซะหน่อยเขาเซอร์ไพรส์นะ
ซื้ออาหารมากินบ้านพี่น้องบ่ได้เฮ็ด
อืม บึ้ง
แบบว่าปุ๊บปั๊บบ่ได้ตั้งใจว่าสิเอิ้น อันที่รักมากิน
อ้าวเจ้าคือบอกจังสั่นบ่เอิ้นทีรักก็เอิ้นใส่เดี๋ยวโลน
เออบ่ได้ อันบ่ได้ บ่ฮู้ว่าเจ้าของสิได้หยุดงาน ก็เลยบ่มีเวลาได้กับข้าวพี่น้องก็เลยสั่งมาเอา มามาพี่น้องกินนำกัน
โอ้
กินบ่ต้องใส่
นี่ค่ะผัก
จานใส่หยังเลยพี่น้องกินมือก็ได้เด้อบันดีบ่ต้องใส่ส้อมเด้อ
อืมอืม
อุ้ยข่อยก็จะกระแดะหน่อยนึงเดี๋ยวที่เหลือข่อยก็ใส่มือแล้ว
บ่
ข่อยก็เฮ็ดมีมารยาทไปอย่างนั้นแหละ
แม่นบ่
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็เผยออกมาคือเขา ไม่น้องพี่น้อง กินอย่างมันคือจะไปกินแซ่บมือเดี๋ยวนี้
อืมอร่อย
ปกติมีปลาด้วยพี่แต่ปลาไม่อร่อยก็เลยไม่เอาปลา
แค่นี้พอแล้วครับต้องการ
ไม่มันจะมารวมกันแต่เราไม่เอาปลาไงเราเอากุ้งกับหมึกเพิ่ม
พี่ไปกินที่ร้านพี่ก็กินกุ้งกับหมึก
นะ
ปลาไม่เอา
อืมแซ่บ
อร่อยตลาดก็อร่อย
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
มื้อนี้เขา วันเกิดเขานะพ่อแม่พี่น้องนะ เบิ่งหน้าตาอยู่เนี่ย
ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันนะปกติจะกินเพราะว่า
ปกติเลิกงานมานี่นาเขียวนะ
กินอาหารเช้าแล้วกินยา
พอดีเลย
พ่อแม่พี่น้องปกติ
อืม
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน
เลิกงานมานี่นาเขียวนะมื้อนี้วันเกิด
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานเออ
อืมสวย
นาขาวเด้อมื้อนี้นา
สวยเอาหย่อน
เออ
ขาว
เลย
บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้
อืม
ก็เลยเลิศซะหน่อย
อืม
จัดให้ลูกลูกจัดให้ก็เลยเฮ็ดให้เต็มที่พี่น้อง
อืม วันนี้ลูกจะให้
อืม
คุยกับ
ได้เอาโค้กเลยไหม
เอา
คุยกับน้อง จะมาเซอร์ไพรส์แม่ไม่อยู่บ้านโอ้ยทำไมทำมาฟาร์มแตกเลยไม่ได้มาเลยกะว่าจะมาตอนเย็นๆจะชวนนะวันดีด้วย ป้าวันดีบอกว่าจะทำงานบอกมาสักเดี๋ยวนึงวันเกิดก็50 ปีโอ้โหหนูทำงาน เขาก็ห่วงนอนเราเข้าใจคนทำงานเนี่ยก็จะมากับลิซ่าสองคนแล้ว เลยไม่ต้องมาแล้ว
ลูกเคยว่าลูกเคยว่าบ่ถึบ่คือ50เนาะคือจัง30เนี่ยโอ้ยลูกเขยคือเว้าเป็นตาฮักแท้วะ
มาแล้ว นะ
ว่า
จริงๆไพวันมองไม่ถึง50
เนาะอื้อหือ
ไป
ไปครับย่า
ไปวัน ไม่ว่านั่นแหละแล้ว
อืม
Sprite ja, gell?
มา
มันถึงหน้าอ่อนมาก
หน้าอ่อนมากมาฟังพี่น้อง
Hammer hat die Loch im
50แล้วพี่ น้อง
Kühlschrank war noch mehr aus den Brezeln so.
อืมขอบใจมากลูก
หลานยังพอได้มีอยู่
โอ้บ่ท่านข่อยดอก
น้ำครบ
ข่อยซีแหละ ขอบคุณค่ะ
อืม อย่าพูดเรื่องนี้นะ
อืม
ยังไม่มีสักคนเลย
อ้าวกบไม่กินนั่งกินก่อนลูก
อืม
เออไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวป้าเทกันเอง
กินเลยกินเลยกินเลยจ้ะ
ดูหุ่นเขาดิ
อืม วันนี้กบหยุดเหรอลูก
วันนี้ต้องหยุดจ้ะ
อืม
กบอยู่กี่วันอ่ะ
ทำตรงนี้ดีเนาะขอหยุดก็ได้อะไรก็ได้เนาะ
ทำเดือนหนึ่งหยุดได้2 วันประมาณ2 วันจ้ะ
อืม
แล้วหยุดเสาร์อาทิตย์
ของน้องนี่ต้อง10 วันอะ
หยุดเสาร์อาทิตย์ป่ะ
12ขึ้นอย่างเงี้ย บางทีเดี้ยงเลย
อ๋อได้หยุดเสาร์อาทิตย์
อืม
ดีจังได้หยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย
อืมหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย
พี่กบก็ไปดูหนูแม่ก็บอกทำไม ลิซ่าวิ่งเนี่ยทำงานบอกไม่วิ่งก็ไม่ได้เดี๋ยวกิ้งเดี๋ยวเกี้ยง คือคนไข้เรียกไงกดนะมันก็ต้องวิ่งไปเพราะคนไข้เขาแบบมันไม่ไหวอะนะ
อืม อืม เต็มที่
มาถึงบ้าน
ผักอร่อยมาก
เต็มที่เต็มที่อ่ะฮะ
ใหม่ บ้านก็สวยของก็อร่อย
อืม
ติงก็ไม่มี
อืมอืม
อือหือ
โอเค
อะไรมึงไอ้ดำ
นั่น
ดำ
นั่น
จ่ามั่งดำอะ
อาการเริ่มออกแล้วพี่น้อง อาการเริ่มออกแล้ว
ดำเอ้ย
นั่นอาการเริ่มออกแล้ว
ดำดำ
ไม่เอาเลย
อืม
แรกๆกินสอมกินซ้อนพี่น้องวันนี้สองมือสามมือแล้ว
อันนี้ เอาแล้วแต่เลย
อืม
แซ่บกินกุ้งมันต้องกินมือเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มันจะมากินสอมกินซ้อนได้จังได
ไม่ก็เฮ้ยคือ
เออ
หลังๆก็คือเก่า
บ่แม่นดอกลูกเขยลูกหนีแล้ว
แม่ลูกเขยเขาหนีแล้ว
<laughs> ลูกเขยดีแล้วก็ เลย
Ruf dir an, wenn es Kuchen gibt, ja?
ตาม สบายเลยหวาน
ย่านเขาว่าว่าโอ้มันกินหัวกุ้งกินเปลือกกุ้งเลยเหรอ
Tschüssi.
เมื่อกี้ลูกเขยนั่งกินน้ำพี่น้อง
พี่ไปกินที่ร้านนะเคี้ยวโอ้โหกุ๊บกุ๊บกุ๊บไปเลยอืม
มันกรอบนะ
ก็
ถ้าคนในครัวเห็นพี่กับเซฟไปนะไอติมแถมไอติมมาให้คนละถ้วยสามคนพ่อแม่อืม
เหรอ ร้านเนี้ยนะ
เขาก็ตุ๊กตุ๊กเหมือนกัน
เอออันนี้หัวมันโอเคอยู่นะหนูว่ากินได้หัวอยู่
อืม ได้
อืมได้เคี้ยวมากเลยหัว
เป็นบางตัวมันก็กรอบ
กินจนหัวแล้วกบเอ้ย
อืม
หัวมันอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มันมันเนาะ
อร่อยอืม
มันอร่อย
อือหือ
อืม
แบบเนาะ
แบบแล้ว กุ้งตัวใหญ่ๆ อืมกินวันเกิดยายไพวันด้วย
ขอบคุณลูกสาวเออลูกสาวเลี้ยง
ขอบคุณนะกบนะขอบใจนะลูกนะ
จ้า
อืมขอบใจนะลูกนะให้
ให้ร่ำให้รวยนะลูกนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง อืมร่ำรวยร่ำรวยลูก
จ้ามากินบ่อยๆนะจ้า
นั่นมา
อื
จ้า
กินบ่อยๆนะจ๊ะ
ม
เรียกบ่อยๆสิ
เดี๋ยวมาวันเนี้ย
เรียกบ่อยๆสิจ้า
เรียกบ่อยๆสิ
<laughs> ไม่เคยขัดเลยลูก
แม่ชอบจังเลยครัวใหม่ๆเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังบอกให้มาทำสิเธอชอบทำมาทำครัวบ้านฉันเขาบอกแล้ว
เอา เออบอกวันไหนอยากกินอะไรบอกป้านันมาทำเลย
อยู่อยู่รอกินอยู่
เขาบอกครัวบ้านฉัน บอกครัวบ้านฉันนะวันเล็กบอกเธอมาทำครัวบ้านฉันเดี๋ยวเอาละ หารู้ไหมละ
อืม
เห็นอย่างนั้นขยันขยันนะลูกเคยข่อย
อืม
เลิกงาน4 โมงนี่ไปทาสีข้างนอก
ลูกก็ค่อยงวนเราไก่แล้วเราไก่ค่อยเราไก่มาสามตัวแล้ววันเสาร์
เออ
โอ้โหเลี้ยงไก่ด้วย
อยากให้
ให้นาตาลีเก็บไข่
อยากให้ลูกมีอะไรกิจกรรมพ่อก็เลยไปแม่มันก็เลยจ่ายค่าเล้าไก่เข้าไปซะ400
เออ
เล้าไก่เห็นไก่มาแล้วเดี๋ยวไก่มาวันเสาร์
อือหือ
จิ๊บจิ๊บก่อน
ทางนี้เขาให้เลี้ยงสามตัว
อือหือ
ทางเนี้ยต้องไปอันเมนเดนต้องไปโอ้โหเลี้ยงไก่อย่างยาก
อืม
เชื่อ
เรื่องเยอะ ไม่เหมือนบ้านเรามีเงินทำรั้วไก่ก็ซื้อแล้วที่นี่ไม่
เชื่อค่ะ
ไม่ได้
ถ้าเลี้ยงเกิน20ตัวต้องไปอันเมนเดนใหม่
อือหือ
อืม
เขาให้เลี้ยงตอนแรกมันจะเลี้ยงสองตัวนี้เขาบอกว่าให้เลี้ยงอัพสามตัวเออก็เลยเลี้ยงสามตัวเดี๋ยวไก่มาวันเสาร์เนี้ยไก่
อืม
ไม่เอาตัวผู้ไม่เอาตัวอะไรไหมไม่เอาอะไรที่มันร้องเขาเรียกไก่อะไรเสียงดังๆอ่ะ
ตัวผู้
เอาแต่ตัวแม่มา
อืม
แค่เอาไข่
ไก่ไก่แจ้เหรอ
เลี้ยงไข่
ไม่รู้อะไรที่ไม่ให้มันร้องอ่ะ
ตัวผู้มันขัน ตัวผู้
อ๋อ
บ่หัวที่ว่าให้มันห้องหนวกหูสบายเขาอ่ะ
อืม ไก่ตัวผู้อืมไก่ตัวผู้
ได้ร้องแล้วมันหนวกหูชาวบ้านเขา
ไม่ไม่ไม่
แต่เราก็ชอบฟังเสียงไก่ขันนะมันเพราะดิ
ไม่อะ
พี่มาปลูกกระต๊อบตรงนี้ดินี่บ้านนี้เขาขันเยอะแยะเลย
มาอยู่นี่ไม่เคยได้ยินเสียงไก่เลยนะ
ไม่เคยเลยจ้ะ
เนี่ย
ไม่มีอะแถวบ้านป้าเขาไม่เลี้ยงกัน
บ้านนี้มีไก่
มีแต่หมู
อืม
มีแต่วัวบ้านมากัน
วัว
มีแต่วัว
เขาไม่เลี้ยงไก่กันเลยนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดข่อยเห็นไอ้จอย
อืม
ป้ายังอยากเลี้ยงไว้สักสี่ห้าตัวหรือหกตัวอะไรเงี้ยสักสามตัวก็ได้เลี้ยงไว้กินไข่
ข่อยเห็นลูกเขยข่อยเริ่มดีก็อาจจะเลี้ยงข่อยสักหาตัวก็ได้
เจ้าก็อยากจะเลี้ยงอีก
อะไรเงี้ย
อืม
แต่เกลียดเกลียดไม่ชอบขี้ไก่
เอาสิเบิ่งพอดีมีใครกินนะ ปกติข่อยก็อยากมีไก่ก็ได้
เหม็น
มันเยอะแยะ
เดี๋ยวเบิ่งของลูกเขยก่อนฮะ
เลี้ยงปลากับพ่อละมั้ง เลี้ยงปลาซื่อๆกับพ่อละมั้ง
อ้าว ไผวันก็ยังมีเวลานะนั่งจงกรมข่อยก็ยังมีเวลานะ
เจ้านี่บ่ธรรมดาใครอยากมีหยังก็อยากมีน้ำเขา
บ่ลูกเขยบอกทุกมือในอิจฉา
จักหน่อยก็ซื้อหมูมาเลี้ยงอยากเลี้ยงหมูน้ำข่อยได้นี่
โอ้ยถ้าหมูคิดหลายอยู่ <laughs> ถ้าหมูคิดหลายอยู่ถ้าไก่โอเคไก่คือจะบ่เฮ็ดงานเยอะอยู่ ก็ยังมีเวลาเนาะนั่งจงกรมนั่งสมาธิวิปัสสนาก็ยังมีเวลาอยู่เด้
อืม อืม
อืม
บ่น้ำหนักทำพี่น้อง
อืม
เป็นนักธรรมทุกมือนี่เดินจงกรม9 โมงนี่บ่ได้ไปเล่นตู้เดินจงกรม
อืม
9 โมงเช้าเดินสักครึ่งชั่วโมง พอเที่ยงอะนั่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ปัดวิปัสสนาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นคนอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวนี้จะไปทางธรรมแล้ว
อืม
อือหืออือหือ
นมออก
นมใหญ่กว่าเนี้ย
นมออก นมออกเยอะเลยยายนางโชว์นมวันนี้
อืมนมใหญ่
ซื้อจมูก
มันเกิดฉันนะ
อธิษฐานเอานะจ๊ะ
อยากได้อะไรก็อธิษฐานเอา
อืม มีพร้อมหมดแล้วล่ะขอให้มีความสุขเรื่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นเยอะ เอาเค้ก
อธิษฐานก่อนสิ
อธิษฐาน
นึกถึงผู้ชายก็ได้ผู้ชายนึกถึงเงินก็ได้เงิน นึกถึงความสุขมีตลอดอยู่แล้ว
อืม
รอหลานไป
หลานชาย
อ่าหลานชาย
ก็รอหลานไง
เอ อ
เย้ ตบมือ
มีความสุขนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะค
จ้
จ้า
ะ
า
เฮ้ยแค่นี้ก็สุดเลยดอกไม้ก็สวยมาก
ผ่านไปแล้วพี่น้อง 50 ปีแล้ว
ดอกไม้ก็สวยเจ้าของวันเกิดก็สวยมาเอา
เลย
ขอบคุณค่ะ
ทองมาให้ข่อยก่อน
ที่ใส่มานี่มันเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือซื้อให้เจ้าของ50 ปีเนี่ยซื้อให้เจ้าของ50
อืม
ปี
อื
เนี่ยเส้นเนี่ยภูมิใจเจ้าของ50ก็เลยซื้อให้เจ้าของพี่น้อง
ม
เจ้าของวันเกิดเขา
บ่แม่นสามีซื้อให้ได้ฟังอีกเทื่อเจ้าของซื้อให้เจ้าของเอง
อืม
ยายไพวันซื้อเทื่อเดียว5 บาทในวันดีได้ปีละบาท
อืม
ปัญญาบ่มี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
นี่ถ้าจะซื้อแหละ
มาฉลองวันเกิดอยู่กันนี่ล่ะ
ให้ยายไพวันจ้
จ้
สามคน
า
า
เฮานี่ล่ะ
อืม
ยายวันดียายนั่นยายไพวัน
อืม
อยู่กันให้มีความสุขจังซี่ตลอดไป
สามยายสามยาย
จ้า
เนาะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ย
ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สามยายนำเด้อจ้ะพี่น้อง
จ้าจ้า กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
และการงานงานจ้าสวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
า